สวัสดีครับ มาพอกันอีกแล้วครับ นางขึ้นผู้พี่น้อง เหงื่อไหลไข่ย่อย ในสวงสวยๆครับ วันที่ยี่สิบหกกันเนาะป้าแตน
แม่นจ้ะ
วันที่ยี่สิบหกครับกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ วันนี้ก็พาพี่น้องขึ้นป่าผู้บ้านน้องแปลกเด้อพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันครับว่าสิหมานบ่ครับ ว่าสิหมานเฮ็ดหยังแหน่ครับ
หาเลาะ หาเลาะป่าป่าเห็ดพะลานเนาะจ้ะ
แม่นครับ เขตบ้านน้องแปลกนี่แหละครับ จักสิว่าน้องแปลกหรือสิว่าน้องเมฆหรือสิว่า น้องแปนครับมันใส่ผู้หน่วยเดียวกันครับพี่น้อง ไปครับไปลุ้นน้ำกันครับว่าสิหมานบ่ครับ
ไปกันจ้ะ
มาแล้วครับพี่น้อง เห็ดละโงกสีสมครับ
สีสมงามๆเลยเนาะจ้ะลุงธง
นี่ครับดีครับอีกดอกนึงครับ
จ้ะ
นี่สองจุ่มครับ ครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับ
สองจุ่มเนาะจ้ะ
สองจุ่มครับ ละโงกสีใดละเปอร์เซ็นต์สีสม
สีส้มจ้ะ
หวานสีแดงเนาะหวานเนาะ
แม่นจ้ะ
เด่นสีแดงมันนี่สีสมเด้อพี่น้อง เก็บหมองละดอกไปเลยครับ สีสมครับละโงกครับ สีเหลืองเลยเนาะประเต็นนี่
แม่นจ้ะสีเหลืองเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย
ดอกน้อยๆครับฝนตกพาเพิ่นหลายครับได้ดอกบ่ใหญ่
สีเหลืองจ้า
ครับ ดอกเหลืองอีกครับ ดอกบ่ใหญ่พี่น้องฝนตกใส่เพิ่นหลาย เอาดอกใหญ่ก็มีอยู่ตัวนี่เนาะประเต็น
สีส้มเด้อจ้ะ
สีสมสีสมหรือสีเหลือง
สีส้มๆเหลืองๆจ้ะพี่น้อง
ดอกใหญ่ก็มีอยู่ครับว่าเป็นสิบ่มีครับ
<laughs> จ้ะ
เอาอีกแล้วครับ เดี๋ยวเครื่องนึงก็เอา พี่น้องเอ้ย หอยถากมันกินครับ สีเหลืองอีกครับพี่น้อง
ไปเอาตัวผลต่อเลยเนาะจ้ะลุงธง
มามาเอาสิครับ
ไปจ้ะ
ไอ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบานพี่ให้พี่น้องเบิ่งดอกบานก่อนจ้ะ
ดอกบานเอาไว้เป็นเสื้อซะเอาไว้หอยเพิ่นกินน้ำเนี่ย เอาจุ่มมัน ถือว่างามอยู่ครับจุ่ม
ไปจ้ะไปอีกจ้ะ
นะครับจุ่ม เออจุ่มนี่แห้งงามเนาะป้าแตนเนาะ
แม่นจ้ะ
จุ่มนี่โอ้
จุ่มงามๆเลยจ้ะพี่น้อง
ได้รุ่นนี่สิเต็มตาไว้อยู่พี่น้อง ถ้ารุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิมันบ่ครับ
จ้ะ
เอาละงกสีเหลืองเด้อพี่น้อง มาเอาพี่ครับ
ทางนี้จ้ะ
เออจุ่มนี่ เอาเอาเอา
จุ่มเนี่ย
คือกิ่งลงแล้วนี่เราป้าแตนนะ นี่ครับ
จ้ะ
ครับ มันไข่ยังเนาะ โอ้เห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้อง แกะบางน้ำเด้อครับ มันจะออกสีเหลืองครับถ้าละโงกเหลือง ละโงกเหลืองละโงกขาวกับขาวสีขาวครับ ครับ บานยังแข็งอยู่ครับ ฝนตกใส่พี่น้องขี้ดินฝงใส่
มาก็มาตอนพอเฮ็ดละโงกบานพี่น้องเอ้ย บานกับบานแถวขวดแตกซะหน้าพี่น้องเอ้ย จ้ะ ก็สิเดี๋ยวเอาคือเก่าแล้วจ้ะ ฝนกระตกตัวนี้เพิ่นเหลือแต่ขาจ้ะพี่น้อง เฮ็ดละโงกขาวจ้ะ ตัวนี้ก็ สองบานพุ่นจ้ะ โอ้ยหมดหมด มีแต่หมดพี่น้องเอ้ย ดอกนี่ จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บไว้
เอาลุงธงเก็บเอา
โอ้ โอ้ยหมดพี่น้องเลย ตามมา
ลุงธงมาพอดีจ้ะลุงธงเก็บให้จ้ะ บ้านนี่จ้ะก็เลยจ้ะพี่น้องเอ้ย
หมดแล้ว โอ้เกี่ยวแตกเลยพี่น้อง
ฝนกระลิ่นใหม่แล้วจ้ะ
ครับ ครับ มีตะหมกขาวอีกครับ
เอาบานแล้วก็มาเอาจูมเนาะจ้ะลุงธง
แมนครับ
หัวขาวจ้ะพี่น้อง
มาพีครับ
ไปจ้ะ
บานว่าไหนครับพี่น้อง จุ่มนะครับ
สามจูมกับหนึ่งบานเด้อจ้ะ
โอ้ขาวครับ โอ้สีตะโพดนี่พี่น้อง
หากไม้หัดมันไหวเนาะจ้ะ มาเอาไข่เด้อจ้ะบัดนี้
ไข่ยัง งกขาวครับ แกะหัวบางน้ำเด้อพี่น้อง เอาสิ
เพื่อความแน่ใจเนาะจ้ะ
เดี๋ยวอยู่ทั้งโพ่นเลยครับ ครับ มาเอาไข่พี่น้อง ไข่ยังนั่นเนี่ย ไข่เฮ็ดยังนั่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ต้องงกเหลืองบ่นะโอ้ยแม่นเนี่ยครับ เฮ็ดต้องงกเหลืองครับ อะไรเนี่ย
เอาได้บ่จ้ะลุงธง
เอา เอานะ เอาพี่
ไปจ้ะ ไปเอาจูมเนาะจ้ะพี่น้อง
นี่มาเบิ่งที่เด็ดนี่ครับ มันที่เด็ดครับที่เด็ด น้องเห็ดละโงกเหลืองครับ ละโงกสมนี่เนาะ
สีสมจ้ะ
สีสมนี่เนาะ
จ้ะ
เป็นว่าเหลืองกับบ่แม่นเหลือง สีสม ครับเอ้ย
ต้นจูมนั่นเอาได้บ่ลุงธง
เดี๋ยวมันก็ เอาไว้เป็นเสือแล้วนี่ครับ
จูมงามเลยจ้ะ
ทำนี่แหละครับ โอ้เหลืองแล้วพี่น้องมัน นี่ก็สีเหลืองแบบตัวนี้
สองจูมจ้ะ
สองดอกครับ ครับ มาเอาเหลืองสมเด้อพี่น้อง สองดอก คู่กันเลย เอาไข่ครับ
เป็นคูเป็นคูเลยเนาะจ้ะลุงธง
ไข่แห้ง โอ้ละงอกเหลืองครับพี่น้อง
บ่เป็นหมู่เลยเนาะจ้ะ
ยิกบงหัวมันครับพอสีหูครับเพียงเหลืองครับ บานวันนี้พี่น้องเอ้ยได้ไข่แล้วก็มาได้บาน
ได้จูมได้ไข่ได้บานเนาะจ้ะลุงธง
ได้ครบทุกอย่างเลยพี่น้อง ทั้ง สามยี่ห้อเลยครับทั้งไข่ทั้งจุ่มทั้งบานก็มีพี่น้องผลกันไปครับ ครับ หมานแล้วพี่น้องตัวนี้ก็เดือดเดือดประเด็น
มันอันหากใหม่ลุงธง
มากไหมขาดโอ้โห โอ้ย เอาเดี๋ยวซ้ำนี่แหละพี่น้อง ปาดตัวนี้พี่น้อง
สองจูมจ้ะ
ดอกเห็ด คือดอกใหญ่ที่พี่น้อง ปาดดอกนี้
ดอกใหญ่ขนาดจ้ะ
เฮ้ย มาเอาสิครับ
ไปจ้ะ เอาไหมจ้ะ
โอ้
สองจูมจ้ะพี่น้อง
ลองจุ่มเอ้า ตัวหน่อยๆก็มีพี่น้องบ้าน ว่างั้นก็จังใหญ่อยู่พี่น้อง หมู่เดียวกันครับมันออกยายไป
ไปจ้ะนี่ ดอกจูมใหญ่จ้ะ
นะงามอยู่พี่น้องเอ้ยจุ่มนี่ นะหน่อยๆก็เอาละครับ หายากบ้านนี่พี่น้องเอ้ย ตามที่พอครับ ข้างบนข้างบนนี่ครับ
ไปเลยจ้ะพาพี่น้องไปเบิง
อ่าบ้านของแท้ครับของแท้พี่น้องนี่
จ้ะ
ถ้าพี่น้องพอแจ็คพอตเด้อพี่น้องดูบ้าน
เอาคู่นี้ก่อนเนาะจ้ะ
มาสายๆครับบ่เกิดว่าสิมานคือกันล่ะพี่น้อง
มื้อนี้มาสายจ้ะพี่น้อง มาป่าอยู่บ้านนี่ล่ะจ้ะมื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องขึ้นเขาเด้อจ้า
เอา เกิดทั้งฝนเด้อพี่น้องเห็ดปวกโอ้โอ้ยเห็ดปวกว่าซั่นนี่ไหม เห็ดละโงกครับ
เว้าผิดเว้าถูกเนาะจ้ะ
โอ้เห็ด เห็นแต่เห็ดปวกเลยพี่น้องเกิดทั้งโพนอันนี้เห็ดละโงกเกิดทั้งโพนครับอ้าว
จูมจ้า
นี่ครับ
ไปจ้า
โอ้ย รวมแล้วก็เอาบานกันได้บาน
ป้าแตนกับลุงธงขึ้นเขาจ้า เพิ่นก็เลยบานถาเลยจ้ะพี่น้อง
เก็บเห็ดผู้หมู่บ้านนี่ครับ วันนี้ลงมาปลาลาง
จ้ะ
เก็บอยู่รอบบ้าน โอ้ดอกงามอยู่เว้ย
ไปจ้ะ
เอา แข็งดีอยู่ พี่น้องเลย พอได้อยู่บ้านถิ่มไร้พี่น้อง พอได้อยู่จะได้เอาบ่ได้ก็เห็ดเสือมันนั่นเนี่ย พอได้บ่เนี่ย พอได้อยู่ เอาบ่ได้ดอกมันนี่ปะแตนนะพี่บ้านถิ่มเบิดเลยพี่น้อง
บ่ได้บ่จ้ะ
ไปพี่น้องมันเบิ่งเลย อันนี้เอาบ่ได้
จ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่นเป็นเสือซะพี่น้อง
บ้านนี้จากเบิดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหมู่หนึ่งจ้ะ
พอได้ พอได้เก็บปีหน้าพี่น้อง
เป็นแถวเลยจ้ะ
ปีหน้ากับมาหมองนี้แล้วครับ ฮอดฤดูเพิ่นเกิดเกิด หมองใดเคยบานถิ่มก็จำไว้เด้อพี่น้อง เกิดคือเก่าครับปีหน้า
ไปจ้ะลุงธงหารออีกเนาะจ้ะ
ไปหาเราเบิ่งไหมครับ เนาะวันนี้พี่น้อง ตั้งจูมตั้งบาน คู่กัน อ่ะใครอยู่มีจูมให้อยู่พี่น้อง บานกันยังแข็งดีอยู่ครับ ครับนี่ครับ
จ้ะบ้านนี้จะเอาเบิดพี่น้องเบิดใจพี่น้องเบิ่ง
ว่านั้นเอาไว้เฮ็ดเสื้อเพิ่นซะ
จ้ะ เสือต่อไปอีกจ้ะ
เพิ่นมีเสื้อได้เกิดปีหน้ามาเก็บเอาคือเก่าครับ
จ้ะ
เนาะทั้งบานทั้งจูมพี่น้อง เปิดบนเนาะ ทำนี่ก็เอาละพี่น้องหายากปาน เอาครับพี่น้อง
มาแล้วจ้ะพี่น้อง
มันเลยครับมันเลยครับ
สีหยังลุงท่องวันนี้
สีเหลืองมา
สีเหลืองบ่จ้ะมื้อนี้
เมื่อวานเน้นสีแดงเด้อพี่น้อง มื้อนี้มา
เมื่อวานเน้นแดงกับสมเนาะจ้ะลุงธง
เนี่ยนะครับมื้อนี้มาเน้นเหลืองเด้อพี่น้อง
จ้ะพี่น้อง เป็นเหลืองๆเลยจ้ะ
มีจักดอกวุ้น พอสิบดอกว่าละเปอร์เซ็นต์
จ้ะบ่แต่งก็บ่ได้นับจ้ะให้พี่น้องเพิ่นนับเบิ่งจ้ะ จ้า
เออพี่น้อง เหลืองงามแห้งครับพี่น้อง
อ๋อจ้ะ มันเก็บเพชรละโงกสีเหลืองจ้ะหมู่นี่
บ่แม่นสิบ่หมานครับมาจอบเบิ่ง เพิ่นว่าสิหมานอยู่พี่น้องถ้าแนวนี้ โอ้เห็ดหมู่เดียวพี่น้อง
แต่จูมงามๆจ้ะพี่น้อง
ครับ งามแห้งครับ ครับพี่น้อง เอาดอกจุ่มแล้วก็มาเอาดอกบานน้ำครับ บานยังเอาได้อยู่ครับพี่น้อง ครับ เอาดอกจุ่มครับ เอา
บ่ได้ปอกซ้ำเนาะจ้ะ
หายาวๆ
จ้าวันนี้ลุงโทกับป้าแตนกับสีผ้าพี่น้องชมวิวเด้อจ้ะ จ้ะลุงธงนั่งชมวิวถาพี่น้องแล้วจ้า จ้ะพี่น้อง ชมวิวจ้ะ
ลมพัด เย็นดีพี่น้องเอ้ย <laughs> ตั้งเศร้าเมื่อยก่อนครับปีนพักผู้พี่น้องสูงแห้งครับตามที่ขึ้นมาฮอด
พี่น้อง
บรรยากาศทั้งบ้านครับ ลมพัดเย็นดี
เอาละจ้าให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ละจ้า ความสวยงามธรรมชาติจ้าพี่น้อง
โอ้บานพี่น้อง บานยัง งามอยู่ครับ หมดเนาะ
บ้านนี้จ้าเบิดเนาะจ้าลุงธง
บานนี้จ่าเบิดครับ บานก็เอาครับ เอาขาพนมครับ เอาพี่น้องบานนี้ยังละพี่น้องแม่นี่พี่น้องเลย
สีสมเนาะจ้ะเห็ดละโงกสีสมเนาะจ้ะ
สีสมบ่บัดนี้เอ้ย งามแม่งพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเก็บนำกันเด้อ
จุ่มงามๆเลยเนาะจ้ะ
เออ ตัวนี้เอาไปเฮ็ดเสื้อเนาะ
จ้า
อ่าพี่น้องมาเบิ่งตัวนี้พี่น้อง
ให้จ้า
ปาดพี่น้องเลย
อ่า เก็บเห็ดนำกันเด้อจ้า
โผดโพแหงเด้อพี่น้องเด้อ
จูมงามๆเลยจ้ะพี่น้อง
มันเกิดเป็นกอเลยเนาะป้าแตนเนาะ
แม่นจ้ะ
เอ้ยคักพี่น้อง
จะจูมงามๆจ้ะ
หมานั่นแหละครับพี่น้องเนี่ยนี่ ปาด
มาสวยแล้วเนาะจ้ะลุงธง
แม่นครับ
บ่คิดว่าสิได้ได้เนาะจ้ะมาเลาะเบิ่งซื่อๆจ้ะ
มารอเบิ่งครับว่าเพิ่นสิเกิดบ่ ก็ วันนี้ความคาดหมายเด้อพี่น้องเกิดอยู่ครับ เบิ่งพี่น้องเฮ็ดสองยมได้แกงหนึ่งครับ
จุ่มงามจ้า จ้ะ
เกือบเต็มตาแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> ถือว่าหมานอยู่ครับวันนี้
เต็มตาแล้วจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะลอยจ้ะ
เอามาเอาดอกบานมันนะครับบัดนี้ เอาจุ่มแล้วก็มาเอาบานครับพี่น้อง บานก็ถือว่างามอยู่ครับ เอามาเอาดอกบานนะครับพี่น้อง เป็นปุ่มเลย นี่ ตัวหน่อยเอาไว้เฮ็ดเสื้อซักประแตน
จ้า ดอกน้อยจ้ะพี่น้อง
โอ้ยอย่างละพี่น้อง บ่แม่นเฮ็ดปวกเด้อพี่น้อง
มาเอาเห็ดละโงก มาเอาเห็ดละโงกขาวจ้ะบัดนี้
เฮ็ดน้ำงอกขาวทั้งพ่นพี่น้อง
แทนเห็ดปวกเนาะจ้ะลุงธง
ปาด ปวดแต่พี่น้องเฮ็ดละโงกขาวยุ่มนี่ อู้แมงกินเพิ่นด้วย เกิดอะไรนะ
ค่อยๆจ้ะลุงธง <laughs> อ่อนสอนดอกเห็ดจ้ะพี่น้อง
ไม่หักไหมพี่น้องเอ้ย เอาแฝด ออกมานำกันเลยพี่น้อง
สามจูมเนาะจ้ะ
โหดแห้งพี่น้อง เอ้ยผักแข็งครับ
ไปจ้ะ
สามดอกสิพวกแกงเลยพี่น้อง
พาพี่น้องไปเบิ่งอีกจ้า
มาครับ
เด้อจ้า
ไปติดตาเด้อพี่น้อง
พาลุงธง พาพี่น้องไปเบิ่งจ้า
มาครับ เฮ้ย
จ้าพี่น้อง
มานี่ นี่อยู่ในภูมิใหม่พี่พี่น้องเอ้ยพูดนะ
สามจูมหนึ่งบานจ้ะ
เอา ออกยายมาตั้งผีตัวป้าแตน
แม่นจ้ะ ถ้าบ่มาส่องเบิ่งก็เลยสิบ่เห็นเนาะจ้ะ
เอาหักสมาเอาไว้ก่อน
จ้า
ดอกงามครับเลย
ต่อจูมจ้าบัดนี้
ดอกงามฮะ ไปได้เลย
สามจูมจ้ะพี่น้อง
มันคือบ่
ไปไหนพี่น้องล่ะ
อ้าวใบใหม่กันบางพี่บางน้องกันเด้อใบใหม่เนาะ เรียนดอกน้ำแน่ครับ
เพิ่นจังสิบ่ได้ไปติดดอกอื่นอีกเนาะจ้ะ
เอาออกกับบ่ได้เกี่ยงมันได้เด้อพี่น้อง ผู้เลือกแห่งเหงามัน จะไหนล่ะสิเอาเกินมันเออห่างใหม่ก็พอห่างใหม่พี่น้องเด้อ
เห็ดละโงกขาวจ้ะพี่น้อง
ครับ โมนี่แต่แกงเลยพี่น้องเอ้ย เกือบเต็มตาแล้วครับ มาลุ้นนำกันเด้อครับว่าสิเต็มตาบ่
จ้าหาอีกจ้าพี่น้อง มาหานำกันเด้อจ้า
ครับ มาลงเหลืองครับ
จูมหนึ่งเนาะจ้ะ จ้าพี่น้องเบิ่งดอกบานจ้ะพี่น้อง
เอาได้บ่แล้วโอ้
เอาได้บ่จ้าลุงธง
เอาบ่ได้แล้วล่ะ
เอาบ่ได้เป็นเสือมันจ้ะ
เสือท่านมาเบิ่งดอกนี้นะ
เบิ่งดอกนี้อีกจ้ะ
เอาได้อยู่ โอ้
ขากระลุดเนาะจ้ะ
นี่มาเอาดอกนี้สิครับ
นี่จ้ะ เอาตัวจูมเด้อจ้ะบัดนี้
นี่ครับ ตัวนี้ก็ใกล้ที่บ้านแล้วเด้อพี่น้อง ใกล้ที่บ้านแล้วพี่น้อง
ดอกงามๆเลยเนาะจ้ะ
นี่ครับ ครับมาเอาจูมนะครับอันนี้ งอกสีสมครับ มีดก็บ่ค่อยเข้าเด้อพี่น้อง
ใส่งานเพิ่นหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะ
จุ่มพะแน่ครับวันนี้พี่น้อง พอแต่พอพอแต่ดอกบานพี่น้องมาพอดอกจุ่มอีกแล้วครับ เออเกิดทั้งขี้หินเลยครับพี่น้อง ปาดพี่น้อง เฮ็ดละโงกสีส้มดอกนี้พี่น้องเอ้ย เคยเห็นคือผมบ่ครับพี่น้อง มันก็ดอกกระเดือดเลยครับพุ่นนะ ปาดมาดอกไง
จูมบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง
ดูบักใหญ่เลยครับทอกปั่นนี่ครับ ไก่เต็มตาเด้อพี่น้อง
ใกล้แล้วพี่น้อง มือมาสวยกับจักสี่ละจ้ะ
วันนี้หมานสิเต็มตาแล้วครับ
มื้อนี้มานอยู่จ้ะพี่น้อง จ้ากระทารุ่นมึงอีกเด้อจ้า ลุงท่อง
เนี่ย
สี่จูมจ้า
ปาดพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง
สี่จูมเด้อจ้ะพี่น้อง
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า เดี๋ยวเด้อจ้าลุงท่องให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อนจ้า
มื้อนี้เป็นมื้อหมานสุดๆเลยครับพี่น้อง
เห็ดละโงกขาวจ้ะพี่น้องอ้าวจ้าเก็บแล้วจ้า
ปาด เลี้ยงแถวกันว่ามัน สู่รถไฟพี่น้องเอ้ย
ไปจ้า
โอ้จุ่มงามครับน้องป้าแตน
แม่นจ้ะ
โงกขาวของแท้เลยสีขาว
ไปจ้ะอีกจุ่มหนึงจ้ะลุงทอง
โอ้งามแฮะ งามขนาดเลยครับพี่น้อง เป็นละโงกพระลานครับ มาจอบหลายรอบแล้วพี่น้องกำลังได้เก็บครับ
สี่จุ่มเนาะจ้ะจ้ะพี่น้อง
นี่ครับ เต็มตาพอดีเลยครับพี่น้อง
จ้ะ
เออ หมันแล้วครับมื้อนี้ มีแต่ละโงกล้วนๆครับ ไปครับหาไม้ครับ
ไปจ้ะ จ้าบัดนี้กะลุงทงกับป้าแตนก็สิได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านแล้วจ้ะ ก็มาเบิ่งผลสรุปเฮ็ดลุงทงกับป้าแตนจ้ะว่าสิได้เฮ็ดหลายส่ำใดจ้ะพี่น้อง ลุงทงนั่งท่าแล้วจ้ะ จ้ะ
มาครับมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง หมัน โผดโพ่พี่น้องมื้อนี้เต็มกระตาครับ
มีแต่เฮ็ดละโงกเนาะจ้ะลุงทง
เทศลง เทศละงกล้วนๆครับ ละงกเหลืองละงก สีส้มละงกขาวครับ ดอกจุ่มดอกบานพี่น้องได้ดอกจุ่มหลายกว่าดอกบานอยู่ครับ เต็มตาปุลูเลยพี่น้องถือว่าหมันอยู่ครับ
จ้ะลุงทงบอกลาพี่ลาน้องจ้า
เอาล่ะครับถ้ามากกับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงทงกับป้าแตนเด้อครับ ลุงทงกับป้าแตนก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณหลายๆครับ สำหรับที่เขามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับลุงทงป้าแตน ก็ขอบคุณหลายๆอีกรอบนึงครับ สำหรับวันนี้ลุงทงกับป้าแตนก็ ขึ้นภูบ้านหนองแปกเด้อครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับ ก็ฝากติดตาม ว่ามื้อต่อไปลุงทงกับป้าแตนสิพาขึ้นป่าได้แน่ครับ ในแต่ละมื้อครับ เก็บเห็ด ว่าสิหมานเห็ดหยังแน่ครับ สำหรับมื้อนี้ลุงทงกับป้าแตนก็ขอตัวกลับบ้านนั้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ถ้าติดตามคลิปใหม่เด้อจ้า